สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมไบค์ครับ ที่ปรึกษาการขายที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ ด้านหลังผมนี้ครับ อยู่เจ้า Ford Ranger XL+Sport ครับ กระบะแคปยกสูง เกียร์ธรรมดาครับ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร เกียร์ หก สปีดครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มให้ลูกค้าบ้างครับ เริ่มที่ด้านหน้าครับ กระโปรงหน้าเราติดตั้งสกู๊ปทรง Fit ให้ลูกค้านะครับ สกู๊ปทรง Fit ก็จะทำสีดำด้านครับ ตัดกับตัวสีเทาของตัวรถนะครับ พร้อมกับโลโก้ Rhino ตรงกลางครับ เป็นตัวแรดใหญ่ๆแบบนี้ เพิ่มเติมก็คือสติ๊กเกอร์ Ranger ครับ ด้านข้างแบบนี้ ให้ดูรับกับสกู๊ปสีดำด้านของเราครับ ต่อมาคันนี้เราติดตั้งกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เนี่ยจะมีกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม จุดสีขาวนะครับ ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสีเทาตัวเดียวกับตัวรถครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านครับ แบบนี้เลยนะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ก็จะมี signature ก็คือไฟ Daytime ตัว C แบบนี้ครับ ที่ติดเพิ่มให้ลูกค้าก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล Plus Sport เนี่ยครับ ยังจะไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะครับ อันนี้เราติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะครับ ด้านหน้ากันชน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นโคมไฟเดิมนะครับ เป็นโคม multi-reflector ครับจากโรงงาน ที่ติดเพิ่มเติมก็คือ ครอบไฟหน้าครับ สีดำด้าน ให้ match กับกระจังหน้าของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ครับ จะมีโลโก้ Ranger สีแดงแบบนี้ต่อมาดูที่คิ้วซุ้มล้อขนาด หก นิ้วครับ คิ้วซุ้มล้อก็จะมาพร้อมกับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ตัวนี้จะเป็นคิ้วแบบเรียบนะครับ ไม่มีหมุด ติดตั้งโดยการติดกาว สาม เอ็ม ครับ แล้วก็เก็บ detail เก็บขอบด้วยกาวซิลิโคนครับ เนียนๆแบบนี้ ป้องกันน้ำเข้านะครับต่อมาครับ มาดูที่แม็กครับ อันนี้เราเปลี่ยนแม็กเป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้วลายดอกไม้ให้ลูกค้านะครับ แม็กสีดำตัดขอบสีเงินแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลายยอดฮิตสำหรับ เอ็กซ์ แอล Passport นะครับ ลูกค้าจะใส่กันเยอะมากครับแบบนี้ พร้อมยาง Monster เอ ที สาม ครับ เป็นยาง All Terrain ครับ ขนาดยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ครับ อย่างที่บอกครับ แม็กนี้ขอบ สิบหก นิ้วครับนี่เดี๋ยวพาไปดูดอกยางใกล้ๆนะครับ ดอกยางจะประมาณนี้ครับ ใช้งานได้ทุกสภาพถนนครับ สำหรับยาง All Terrain แก้มข้างก็เป็นสีดำด้านครับ สองจุดสอง เกียร์ หก สปีดครับ พร้อมไฟทับทิมข้างแบบนี้ เราติดตั้งกันศาสตร์สี่ชิ้นให้ลูกค้านะครับ ของ Ranger ฟิล์มเซรามิกครับ ราวหลังคา อันนี้ก็ติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับ ราวหลังคาตัวนี้จะมีสองสีนะครับ เป็นสีดำด้านกับตัวสีเทาครับ อันนี้เราก็ติดสีดำด้านให้ลูกค้านะครับ เสาอากาศด้านบนนี่ครับ สำหรับ เอ็กซ์ แอล Passport ต่อมาเป็นสติกเกอร์ลายคาดแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นลายยอดฮิตสำหรับ Ford Ranger นะครับ เป็นลายสาดโคลนครับ สีดำตัดกับสีเทาของตัวรถครับ พร้อมฟอนต์ Ranger Wildtrak ข้างประตูครับ สติกเกอร์ด้านข้างเนี่ยครับ มีให้เลือกหลายแบบมากครับ ลูกค้าสามารถ custom ได้ครับ ลูกค้าออกแบบได้ อยากได้ลายแบบไหน ฟอนต์ตัวเล็กตัวใหญ่เขียนว่าอะไรอันนี้สั่งมาได้เลยครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ ต่อมาครับ โลบา จาก Outlander ครับ เป็นโลบาเหล็กแท้ สีดำด้านแบบนี้ นี่ครับ เหล็กแท้ แข็งแรงแบบนี้เลยครับ พร้อมโลโก้ Outlander สีแดงแบบนี้ครับ ก็ตัดกับสีดำเป็นอย่างดีครับ มี detail แบบนี้ฮะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงครับ คิ้วซุ้มล้อด้านหลังนะครับ มาดูในมุมนี้บ้างครับ ต่อมาเป็นครอบไฟท้ายจาก Ranger ครับ สีดำด้าน ติดครอบกับไฟท้ายเดิมนะครับ ทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นครับแบบนี้ แล้วก็ ครอบมือเปิดฝาท้ายปลายดาบครับ เป็นของแต่งจาก Ranger นี่ครับ เอ็กซ์ แอล Plus Sport สติกเกอร์ตรงฝาท้ายยังเป็นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับ Ranger แบบนี้ ต่อมา กันชนท้าย จาก Outlander เช่นเดียวกันครับ กันชนเหล็กแท้สีดำด้าน พร้อมห่วงลากจูงสีแดงสองฝั่งแบบนี้ครับ นี่ครับ กันชนเข้ารูปนะครับแบบนี้ ตรงรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport ครับ นี่ครับดูด้านท้ายอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ part เดิมเราก็ส่งคืนลูกค้าทุกชิ้นนะครับ กันชนหน้ากันชนท้าย ส่งกลับคืนลูกค้าทุกชิ้นครับผม ก็เป็นกระบะแคปตัวคุ้มอีกตัวหนึ่งนะครับ ในราคาเริ่มต้นที่ต้องบอกได้ว่าจับต้องได้ครับ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทครับสำหรับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport ครับ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องของเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus Sport คันนี้ครับ อันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับ เกียร์ หก สปีดครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรครับ ในส่วนของหม้อน้ำ Ford Ranger เราเราเนี่ยครับ จะถูกติดตั้งไว้หลังคันหน้าครับ ข้อดีก็คือถ้าเกิดกรณีอุบัติเหตุการชนจากด้านหน้าครับ จะช่วยลดการเสียหายของหม้อน้ำได้ครับ นี่ครับหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ วี จี Turbo ครับ เทอร์โบแปรผัน มาพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ครับ นี่ไดชาร์จอยู่ด้านบนนะครับกรองอากาศอยู่ด้านบน สามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบเซนติเมตรครับสำหรับ Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็มาพร้อมระบบโช้คอัพฝากระโปรงหน้าครับแบบนี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล Sport คันนี้ครับ ถูกใจไหมครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า หก แปด ครับ ลองโทรมาถามทักมาคุยกันก่อนดูครับว่าลูกค้าจะได้รถรุ่นไหนตกแต่งสไตล์ไหนครับ เรามีชุดแต่งมี part ให้เลือกหลายแบบครับตรงนี้ ก่อนไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ และเดี๋ยวมาคอยดูครับว่าคันต่อไปไบค์จะเอาคันไหนมารีวิวให้ดูครับ รอติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ